Botnoi เขาฝากบอกมาว่าตอนนี้ Botnoi ก็มีไลน์มีมาพักหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ไลน์ Botnoi มีฟีเจอร์ลูกเล่นใหม่นะครับ ที่ทำมาเพื่อคนตาบอดก็คือการอธิบายหรือบรรยายภาพเมื่อส่งรูปภาพไปหรือถ่ายรูปด้วยตัวเองนะครับ เริ่มต้นถ้าอยากจะใช้งาน Line ของ Botnoi เป็น Line OA Line OA Line Official Account หรือ Line บัญชีอย่างเป็นทางการก็
ไฟหน้าจอเรดิง
ถือ iPhone ขึ้นมา
ไลน์รายการใหม่
แล้วก็ Android ขึ้นมานะครับ ผมขอสาธิตบน iPhone แล้วก็ใช้ฟีเจอร์สำหรับคนตาบอดที่ชื่อว่า Voice Over นะครับ ที่ทำให้เราเข้าถึงและใช้งานอุปกรณ์ iPhone ได้นะครับ เริ่มต้นก็ปลดล็อก iPhone นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Line ใครใช้ Android ก็น่าจะทำใกล้เคียงกันตามมากันเลยนะครับสำหรับคนใช้ Android Talkback แต่ผมสาธิตบน iPhone นะครับ อยู่ที่แอป Line
ไลน์รายการใหม่ 22 รายการ
1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด ไลน์กำลังบันทึกหน้าจอ
ผมก็บันทึกหน้าจอไว้ด้วยนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดแอป
แต่สำหรับเพื่อนๆคนทั่วไปที่อยากจะใช้ฟีเจอร์อื่นของ Botnoi ก็อาจจะดูตามเคอร์เซอร์แล้วกดตามเพื่อเพิ่มเพื่อน Botnoi กันได้ คือพอเราเข้ามาในแอป Line นะครับผม ใครที่ใช้ Line อยู่เนี่ยจะรู้ว่าแถบด้านล่างมี 5 แถบนะครับ คุณต้องโฟกัสหรือจริงๆได้ในหลายๆแท็บเลย แต่ว่าโฟกัสอยู่ที่แท็บแชทก็ได้ซึ่งวิธีการไปเลือกแท็บแชทก็แตะที่ซ้ายมือล่างสุดก็จะเป็นแท็บ
รายการแท็บหน้าหลักแท็บ1 จาก 5
หน้าหลักอันเนี้ยถ้าเกิดผมอยู่ที่แถบหน้าหลักเขาจะบอกว่า
เลือกอยู่หน้าหลักแท็บ1 จาก
หน้าหลักนะครับผม
5
อย่างเงี้ยเป็นต้น เราให้ปัดขวามาที่แท็บที่2
แชทไอเทมใหม่ 22 รายการแท็บ 2จาก
ตรงแชทเนี่ยนะครับ
5
เราก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งให้เขาโฟกัสอยู่ที่แท็บแชทกันได้เลยนะครับผม ซึ่งพอเข้ามาในแท็บแชทนี่นะครับผม ให้ไปที่โฟกัสด้านบนสุดนะครับผมเพื่อจะ
แชทปุ่ม
ไปหาช่องค้นหากันครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
ถ้าใครเจอช่องค้นหาแล้วเคาะเข้าไปเลย แต่ถ้าใครอยู่ที่แชทด้านบนเหมือนกับผมแล้ว 1 นิ้วปัดขวามา
แก้ไขปุ่ม
เมื่อกี้ผมไปยังไงที่ไปด้านบนผมใช้
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
4 นิ้วแตะครึ่งบนนะครับ แบบนี้ปุ๊บ
แชทปุ่ม
เขาจะไปที่ด้านบนสุดเลย
แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
เราก็ 1 นิ้วปัดขวามาหาค้นหาช่องค้นหา
แก้ไขปุ่ม Open Chat ปุ่ม
ขวามาเรื่อยๆ
แชทใหม่ปุ่ม
ขวามาอีก
ค้นหาช่องค้นหาแตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
ปัดขวาด้วย 1 นิ้วนะครับ เจอค้นหาช่องค้นหาแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บ
ช่องค้นหากำลังแก้ไขกลับปุ่ม
แล้วจะเปิดแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดขึ้นมาเลย ให้เปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับผม
Numbers.
นี่
Cap X.
ของผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
แป้นพิมพ์ถัดไปภาษาไทย
ใครยังไม่เปลี่ยนก็
แตะสองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
เปลี่ยนแป้นพิมพ์เนี่ยให้เป็นตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเ
แป้นพิมพ์ถัดไป
English.
นี่ย
พอพาน
ตอนนี้เป็นภาษาไทย
หอหีบตัวเลขแป้นพิมพ์ถัดไป
English.
แป้นพิมพ์ถัดไป
ผมเปลี่ยนเป็นอังกฤษสลับไปสลับมา คือคุณต้องเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์อังกฤษนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มทางด้านซ้ายมือล่างๆ ใต้ปุ่ม Shift จะมีปุ่ม Number อยู่
เลือกอยู่
Numbers.
เนี่ย Number ปุ๊บ
Letters.
เราจะไปหา ตัวอักษรที่ชื่อว่า at at หรือ at sign นะครับ อยู่ประมาณใต้เลข 8 เลข 9 ด้านบนนะครับ ตัวตอนนี้แป้น number ขึ้นมาแล้วจะมี1ถึง0อยู่แถวบนสุด แล้วก็ at เนี่ยอยู่ประมาณใต้เลข 8 เลข 9 เนี่ย
9.
Ampersand
At.
ประมาณใต้เลข
At.
9 ป่ะเนี่ยแถวนั้นเลข 9 เลข 0 แถวนั้นแล้วกันนะครับ ประมาณแถวนั้นหาให้เจอหา at ให้เจอ เสร็จแล้วเปลี่ยนมาเป็นตัวอักษร
Letters.
Letter นะครับ
Numbers.
แล้วก็พิมพ์คำว่า Botnoi ติดกันหมดเลยนะ at Botnoi เราได้ at ตัวหนึ่งแล้ว Botnoi ก็เดี๋ยวพิมพ์ตามผมนะครับ BOTNOI ตัวแรกก็คือ
V.
เดี๋ยวหา
วิกเตอร์
B.
ตัวนี้
บราโว
B.
B Bravo
K.
อ้าว
L.
นี่ยังไม่เจอ
O. O.
O Oscar
T. T.
T Tango
N. N.
N November
O. O.
O Oscar
I.
I India
อินเดีย
I.
BOTNOI เราพิมพ์ทั้งหมด 7 ตัวนะ @BOTNOI ติดกันหมดเลยนะ แล้วกดที่ปุ่มค้นหา
Search.
หรือ search ข้างล่างขวามือสุด กดปุ๊บ search ไปปุ๊บ
กลับปุ่ม
พอเข้ามาแล้วครับให้เราปัดขวาไปหาเมนูนี้ตามผมมานะ 1 นิ้วปัดขวา
แอดบาร์โนยช่องค้นหาปิดปุ่ม
ขวามา ขวามา
เลือกอยู่ทั้งหมดแท็บ1 จาก9 แชทแท็บ2 จาก 9ค้นหาข้อความแท็บ3จาก
ขวามา ขวามา ขวามาอีก
9 เพื่อนแท็บ4จาก 9 บัญชีทางการแท็บ5จาก 9 สติกเกอร์แท็บ6จาก 9 ท้าไอคอนเมนูปุ่มเมนเพื่อน
ขวามาอีก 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 ขวามาอีก
ค้นหาด้วย Line ID @บาร์โนย
เนี่ยครับ ให้กดที่ตรงนี้ค้นหาเนี่ย
เพื่อนค้นหาด้วย Line ID @บาร์โนย
ค้นหาด้วย Line ID @Botnoi 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่ตรงนี้ปุ๊บ
ค้นหาเพื่อนหัวข้อ
แล้วก็ปัดไปที่คำว่า Botnoi เดี่ยวๆเลย 1 นิ้วปัดขวามา
ปิดปุ่ม
ขวามา
เลือกอยู่ ID หมายเลขโทรศัพท์ตัวเลือก
ขวามา ขวามา
@บาร์โนยช่องป้อนข้อความ
ขวามาอีกขวามาอีก อันนี้มันช่องป้อนไม่ใช่ขวามาอีก
แต่2 ครั้งเพื่อแก้ไขค้นหาปุ่ม
ขวามาอีก
ลบข้อความที่พิมพ์ไว้ปุ่ม
ขวามาอีก
บาร์โนย
เนี่ยครับ เจอแล้วครับ ตัวนี้แหละครับ เราเจอ Botnoi แล้ว ของเพื่อนๆเนี่ย ปัดขวาไปจะเป็นคำว่าเพิ่มเพื่อน แต่ของผมปัดขวาจะเป็น
เป็นเพื่อนกับคุณแล้ว
เพื่อนกับคุณแล้วนะครับ คุณเจอคำว่าเพิ่มเพื่อนแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป จะเข้ามาหน้าต่อมาเนี่ย ให้คุณปัดขวาไปที่ปุ่ม
แชทปุ่ม
แชทนะครับ เพื่อเราจะได้ไปคุยกับ Botnoi ซึ่งเป็น AI ตัวหนึ่งนะครับ Artificial Intelligence ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งนิ้วแตะ2ครั้งที่ปุ่มแชทกันเลยครับปุ๊บ
กลับปุ่ม
เดี๋ยวผมขออนุญาต
พลังงานแบตเตอรี่ 49 หน้าที่ HTTPS เครื่องหน้าที่4จาก7หน้าที่2จาก 10
ไปที่ด้านบนสุดนะ ปึ๊บ เดี๋ยวกลับไปครั้งแรกที่เราเข้ามาคุยเขาจะบอกกับเราว่า
สวัสดีครับผมชื่อ Botnoi โปรไฟล์ของ15
นี่
30
ตอนผมทักทายเข้าไปตอนพอเรากดเพิ่มเพื่อนเขาเขาจะมีคำทักทายอันนึงมาคือตัวนี้
โปรไฟล์ของ Botnoi ปุ่มสวัสดีครับผมชื่อ Botnoi ผมเป็นหุ่นยนต์คุยได้ผมเรียนรู้จากการคุยกับทุกๆคนตอนนี้ผมอยู่ในเวอร์ชัน 0.2 อาจจะคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ผมก็พัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวันตอนนี้ผมมีความสามารถพิเศษคือดูดวงได้แนะนำร้านอาหารไทยบอกแคลอรี่ในอาหารได้ขอเนื้อเพลงได้รบกวนดูตัวอย่างแชทของผมใน https เครื่องหมายทับเครื่องหมายทับเว็บจุด facebook.com เครื่องหมายทับเลเพทิบาร์1 7 7 6 3 7 6 2 6
ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆผมมีการลองคุยกับเขา เขามีหลายๆฟีเจอร์ ซึ่งบางคนปัดไปอาจจะเจอ A ปุ่ม B ปุ่ม C ปุ่ม แต่ละอันเนี่ย มันคือความสามารถ A ดูรูป B ทำอะไร C อาจจะมีให้พลังงานให้กำลังใจ อาจจะเป็นให้ฟังเพลงหาเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งเขาทำได้หลากหลาย แต่ Botnoi เขาฝากบอกมาว่าให้ทดลองพวกเราลองใช้กันดู จะเป็นการลองใช้กันดูนะครับ ก็คือเป็นการใช้ความสามารถของเขาเรียก Gemini ป่ะตัวAI จากทาง Google นะครับ ที่ตอนนี้รองรับภาษาไทยแล้วด้วยที่จะบรรยายภาพให้กับเราได้ แล้ว Botnoi ก็จะส่งออกมาเป็นข้อความและก็เป็นเทคแล้วก็ข้อความเสียงกันด้วยให้กับเรานะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองไปแล้ว
หน้าที่หน้าที่3จาก 10หน้าที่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 10จาก10
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่หน้าสุดท้ายเลย อันนี้
อ่านแล้ว9 9 20 โปรไฟล์ของรอสักครู่นะครับโปรไฟล์
ผม
9 29
วิธีการนะครับ
แชร์ไฟล์อ่านแล้วส่งรูปโปรไฟล์ของ9 20อธิบายภาพ
ผมมีการส่งข้อมูลโดยการเขาบอกว่าถ้าเรารู้ว่า A B C D F มันคือเมนูอะไรอ่ะมันก็ดีแต่บางทีมันก็ลืมเขาก็เลยบอกว่าเขาสร้างพร้อมมาว่าเพียงแค่คุณส่งคำนี้ไปอย่างเช่นของเดิมเนี่ยเขาบอกให้เราพิมพ์คำว่านูนจิวซึ่งเป็นจากมันเป็นเรื่องราวจากซีรีส์เกาหลีซึ่งผมก็ไม่รู้จัก NOONGIL ซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้ได้กดส่งไปปุ๊บอย่างเขาก็จะตอบกลับมาว่าให้ส่งรูปมาเลยครับอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ปรึกษากับทางทีม IT มีพี่โจเมืองนนท์มีพี่นนท์ณัฐวัฒน์หรือมันควรจะเป็นภาษาไทยนะพี่โจเองบอกว่าเดี๋ยวพี่ประสานให้แล้วก็พี่โจก็เลยประสานแล้วก็เขาก็ได้มีการใช้เป็นคำภาษาไทยคำนี้
อ่านและอธิบายภาพ
อธิบายภาพเดี๋ยวผมจะก๊อปเก็บไว้นะ
คัดลอกอธิบายภาพไปยังคลิปอรการันดอก
เนี่ย ให้ส่งคำว่าอธิบายภาพไปเขาก็ตอบผมกลับมาว่า
9 28 โปรไฟล์ของ Botnoi ส่งรูปมาเลยครับ
ส่งรูปมาเลยครับผมก็ใช้ฟีเจอร์ของ LINE ส่งรูป
อ่านแล้ว
เนี่ย
9ไฟล์แนบรูปภาพ
ส่งรูปคือรูปนี้ผมส่งรูปนี้ไป
เปิดรูป แชร์ปุ่ม
แล้วเขาก็
แต่ 9 29
รูปนี้คือเป็นน่าจะเป็นรูปของผมมั้งถ้าเป็นรูปของใครขอผิดขออภัยด้วย
โปรไฟล์ของ Botnoi ปุ่ม
เขาก็ตอบกับผมกลับมาว่า
แต่2ครั้งรอสักครู่นะครับ
รอสักครู่นะครับเมื่อรอสักครู่นะครับแล้วเขาก็
9 29
ส่งต่อมา
ชายวัยกลางคน ผิวคล้ำ สวมแว่นตาสีดำ เสื้อโปโลสีกรมท่ากางเกงและสีดำ รองเท้าผ้าใบสีกรมท่า ยืนอยู่หน้าห้องทำงาน มีฉากหลังเป็นโต๊ะทำงาน ภายในห้องมีคอมพิวเตอร์ และตู้เอกสาร และอื่นๆ
จริงๆมีป้ายด้วยป้ายมูลนิธิคนตาบอดไทยเขายังไม่น่าจะอ่านตัวอักษรที่อยู่ในภาพก็เป็นการอธิบายภาพให้แบบเราแต่ที่เขาจะเพิ่มเข้ามาคือนอกจากที่เป็นเทคหรือตัวอักษรตรงนี้นะครับถ้าคุณปัดขวามา
9 29 ข้อความเสียงจาก Botnoi 1 นาที 0 วินาที
เขาก็จะส่งเป็นข้อความเสียงเนี่ยคือข้อความเทคเมื่อกี้โดยส่งเสียงออกมาเป็นเสียงของ Botnoi เนี่ยผม1นิ้วแตะ2ครั้งให้คุณฟัง
ชายวัยกลางคน ผิวคล้ำ สวมแว่นตาสีดำ เสื้อโปโลสีกรมท่า กางเกงสแล็กสีดำ รองเท้าผ้าใบสีกรมท่า ยืนอยู่หน้าห้องทำงาน มีฉากหลังเป็นโต๊ะทำงาน ภายในห้องมีคอมพิวเตอร์และตู้เอกสารและอื่นๆ
ข้อความเสียงจากบาทโนย1 นาที
อันนี้ก็ประมาณแบบนี้ ส่วนถ้าคุณอยากจะลองใช้ทุกครั้งนะครับถ้าเราเพียงเป็นเพียงแค่การแชทกับเขาก็เหมือนคุยกับ AI คนหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยากจะใช้ฟีเจอร์บรรยายภาพ ต้องใช้ prompt ก็คือส่งเป็นข้อความบอกเขาคำว่าอธิบายภาพ หรือคุณจะใช้นูนกิลผมว่ายากนะ NOONGIL วิธีการใช้นะครับ แตะ 4 นิ้วครึ่งล่างหน้าจอ
ข้อความเสียงปุ่ม
เจอข้อความเสียงใช่ไหมครับ
แตะสองครั้งบนหน้าจอเพื่อแสดงปุ่มบัน
แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ช่อง
เลือกสติ๊กช่องข้อความโปรดแตะสองครั้ง
ข้อความตรงนี้ไม่ต้องไปกดนะครับ กดไปไม่มีประโยชน์ ปัดซ้ายไปอีกไปที่เมนูบัญชีทางการ ซ้ายอีก
รูปและวิดีโอปุ่มกล้องปุ่ม
ซ้ายอีก ซ้ายอีก
ไฟล์แนบปุ่ม
ซ้ายอีก
ปุ่มเมนูบัญชีทางการปุ่ม
ปุ่มเมนูบัญชีทางการเนี่ย เดี๋ยวผมปัดขวา
ไฟล์แนบปุ่ม
และปัดซ้ายมาที่
แตะสองปุ่มเมนูบัญชีทางการปุ่ม
ปุ่มเมนูบัญชีทางการเนี่ย ผมได้ความรู้จากคนข้างตัว ผมบอกผมว่าถ้าเราอยากจะแชทคุยกับ Line OA หรือบัญชีทางการ Line Official Account เนี่ย มากดที่ตรงนี้แล้วก็สามารถแชทกับ Line OA ได้ ใช้ Botnoi ก็เป็น Line OA ดังนั้นก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ
ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
นี่ เปิดแล้วคีย์บอร์ด ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงส่งไม่ให้เลือกขอขุลบ
เนี่ยครับผมก็ขออนุญาตวางครับผมใช้ฟีเจอร์วางผมใช้ gesture ผมตั้งไว้2นิ้วปัดซ้าย แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆจะไม่เหมือนผมนะ เดี๋ยววางไปยัง
ลบ ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ
เนี่ยปึ๊บ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัดเลือกช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขอธิบายภาพตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ตอนนี้เป็นคำว่า อธิบายภาพ คุณสามารถใช้ปุ่ม
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดลบ ส่ง ลบ
ป้อนตามคำบอกเดี๋ยวนะ
ขอขวดลบ ส่ง ฝอฝาลบส่ง
ยังไม่ส่ง คุณสามารถใช้2นิ้วขอ2ครั้ง แล้วพูดคำว่าอธิบายภาพลงไป พูดเสร็จปุ๊บ2นิ้วขอ2ครั้งหยุดใช่ไหมครับ แล้วก็กดที่ปุ่มส่งได้ หรือถ้าคุณถนัดที่จะพิมพ์เอง คุณก็พิมพ์คำว่าอธิบายภาพ แต่ผมว่าใช้พิมพ์ด้วยเสียงหรือป้อนตามคำบอกง่ายกว่าเนาะ แต่ผมบันทึกหน้าจอผมเลยใช้ป้อนตามคำบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันซ้อนกัน เมื่อพิมพ์คำว่าอธิบายภาพด้วยการพิมพ์ด้วยเสียงป้อนตามคำบอกหรือพิมพ์เองแล้วกดที่ปุ่มส่งขวามือล่างสุด ถ้าใครตั้งปุ่ม Return Key ไว้
ลบ
เป็นส่ง
ส่ง
ก็กดส่ง แต่ถ้าไม่ตั้งก็ไปหาปุ่มส่งด้านเหนือชอช้างนะกดส่งเลยปุ๊บ
ส่งไม่ให้เลือก
เขาก็จะตอบกลับมาว่า
ข้อความเสียงจากบาทโนมาแล้วอธิบายภาพ
เนี่ยผมส่งไปว่าอธิบายภาพอ่านแล้วตอนนี้
อ่านแล้ว 9 55อธิบายภาพ 9 5โปรไฟล์ของ 9 55
955 เนี่ย 955ก็ตอบผมกลับมาว่า
โปรไฟล์ของบาทโนยปุ่มส่งรูปมาเลยครับ
บอทน้อย ให้ส่งรูปมาเลยนะครับ เราก็ลูบนิ้วไปหาช่องสำหรับพิมพ์เมื่อกี้ใหม่
ขอถุง ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้
ช่องข้อความเนี่ยแล้วให้ปัดซ้ายเหนือแป้นคีย์บอร์ดนะช่องที่เราสำหรับพิมพ์ครับเหนือถอถุงสระอูข้างบนตรงนั้นแล้วเราก็ปัดซ้ายมา
แสดงเมนูบวกปุ่มกล้องรูปและวิดีโอปุ่ม
แสดงเมนูบวกปุ่มกล้องและวิดีโอกดเข้าตรงนี้เลยครับปุ๊บ
แสดงเมนูบวกปุ่มกล้องไฟล์แนบปุ่ม
จะมีไฟล์แนบครับถ้าเราอยากถ่ายภาพก็ปัดขวามา
กล้องปุ่ม
เนี่ยกล้อง
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วกดอนุญาตเข้าถึงกล้องกรณีใครยังไม่อนุญาตแล้วก็สามารถที่จะถ่าย รูปแบบที่เราอยู่ณขณะนั้นแบบสดๆเลยแต่ถ้าเป็นรูปที่มีการบันทึกไว้อยู่ในเครื่องเราอยู่แล้วนะครับก็ปัดขวามา
รูปและวิดีโอปุ่ม
รูปและวิดีโอแบบนี้
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ก็1นิ้วแตะ2ครั้งปึ๊บ แล้วคราวนี้ก็เลือกรูปเลยครับเนี่ย
แสดงภาพตัวอย่างเต็มหน้าจอ รูปภาพ วันที่
แตะข้างล่างประมาณเกือบล่างด้านล่างสุดนะครับจะมีรูปภาพล่าสุดของเราขึ้นมาอยู่
แสดงภาพตัวอย่างเต็มหน้าจอ รูปภาพ วันที่ 6 กุมภาพันธ์
อันนี้รูปเมื่อกี้นี้รูปวันที่6ที่ผมลองให้คุณอ่านแต่ผมจะเปลี่ยนรูป
2024 ปุ่ม ยังไม่เลือก วิดีโอ แสดงภาพตัวอย่างเต็มหน้าจอ แสดงภาพตัวอย่างเต็มหน้าจอ วิดีโอ วันที่ 3 ยังไม่เลือกวิดีโอ
เดี๋ยวหาก่อนนะครับ
ปุ่ม
เอารูปไหนดี
0 11 แสดงภาพตัวอย่างเต็มหน้าจอ รูปภาพ วันที่ 3 กุมภาพันธ์
เอารูปนี้
2024 ปุ่ม
วันที่3ผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งเลือกนะครับ
แสดงภาพ
แล้วก็กด
กลับส่ง ปุ่ม
ที่ปุ่มส่งขวามือล่างสุดคราวนี้
กลับปุ่ม
ส่งไปปุ๊บรอให้เขามีการ ตอนนี้กดส่งไปยัง
ไฟล์แนบ รูปภาพอ่านแล้ว
นี่มาไปแล้ว
9 ไฟล์แนบ
นี่
แชร์ ปุ่ม
เขาก็จะตอบผมกลับมาว่า
แต่2 9 50 โปรไฟล์ 9 57
957
โปรไฟล์ของบาร์รอสักครู่นะครับ
รอสักครู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าอันนี้
พลังงานแบตเตอรี่ 5 เซลลูลาร์ห้ามรบกวน
ส่งแบบสด
9:57 นาทีรายการบนแบบฐานะ
นี่ 957 นะครับตั้งเนี่ยอีก 3 นาที
ใช้ 3 นิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือน
อีก3นาทีจะไปเปิดบริการหมอคอมแล้ว <laughs> ทาง Botnoi ครับตอบกลับผมเร็วหน่อยนะครับ
ไฟล์แนบ รูปภาพ แชร์ 9 57 โปรไฟล์ของบาร์โนรอสักครู่นะครับ
นี่ครับ รอสักครู่นะครับ
แถบเลื่อนแนวตั้ง รอสักครู่นะครับ
รอตอบกลับครับเขาบอกกับทางเราว่ายังมีเรื่องของบางครั้งที่อาจ จะมีเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่มีการ เขาเรียกว่าปิดปรับปรุงหรือพัฒนาหรืออะไรอยู่บางวันถ้าใช้ได้ ก็ใช้นะครับแต่ถ้าบางวันถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าส่งไปแล้วเขาไม่ตอบไม่อะไรเลยหรือประมวลผลไม่ส่งกลับมาเนี่ยแสดงว่าตอนนั้นเซิร์ฟเวอร์เขาอาจจะยังเป็นช่วงทดลองหรือทดสอบกันนะครับแต่ว่าลูกเล่นฟีเจอร์อื่นๆอย่างที่บอกไปครับดูดวง ให้หาเนื้อเพลงหรืออะไรผมให้กำลังใจพลังงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองเล่นเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็น AI ตัวหนึ่งที่เอาไว้เราใช้งานในเวลาที่เราอาจจะต้องการ Botnoi ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถมีติดไว้ คู่กันกับตัวเสริมอื่นๆที่เรามีใช้งานไม่ว่าจะเป็น Be My Eye ไม่ว่าจะเป็นช่วยอ่านหน่อยนะหรือจะเป็น Envision AI ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น Line OA หรือ Line Official Account บัญชีอย่างเป็นทางการที่ Botnoi ร่วมกับตอนนี้ก็ประสานกับทางสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนามูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับที่จะส่งต่อ ความสามารถดีๆให้กับเพื่อนๆคนตาบอดได้ทดลองใช้งานกันนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่ ได้ส่งมาร่วมทดสอบในทีม IT มีพี่โจเมืองนนท์มีพี่นนท์ณัฐวัฒน์แล้วก็ผมพอช่วยทดสอบกันแล้วก็ มาลองใช้งานกันดูแล้วก็ช่วยปรับให้เขาใช้งานกับคำสั่งภาษาไทยได้ด้วยก็ลองนำมาแบ่งปันกับเพื่อนให้ทดลองดูด้วย
แถบเลื่อนแนวตั้ง
อ้าวเนี่ย
รอสักครู่นะครับ
วันเนี้ยเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยถ้าเกิดอาการอย่างนี้ก็ ใช้ไม่ได้เนาะ
แถบเลื่อนแนวรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่
โปรไฟล์ของรอสักครู่นะแถบเลื่อนแนวตั้งรอสักครู่นะครับ
ครับผมรอเนี่ยถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เขาปงปงปง แต่ผมเองเนี่ยไม่สามารถรอได้แล้วก็อาจจะต้องรอประมาณ 3-5 นาทีถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหาหรืออาจจะระยะใหญ่หน่อยนึงแต่ว่า เท่าที่ทดลองบางครั้งที่เซิร์ฟเวอร์เขาลื่นๆเนี่ยตอบกลับมาเร็วภายใน10วิ15วิกันเลยทีเดียวมีทั้งข้อความเสียงมีทั้งเทคแต่ว่าถ้าคุณเจออาการแบบเนี้ย
แถบเลื่อนแนวตั้งรอสักครู่นะครับ
เนี่ย รอสักครู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ตอบมาเลยก็แสดงว่าตอนนี้อาจจะมีเพื่อนเราทดลองใช้งานกันเยอะแล้วก็หรือไม่ก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันประมวลผลไม่ทันนะครับก็อาจจะรอสักระยะหนึ่งแล้วเริ่มทำการตามขั้นตอนใหม่และส่งใหม่อีกทีนึง ก็ลองไปใช้งานกันดูใครประสบ ความสำเร็จหรือไม่อย่างไรก็แบ่งปันกันได้เราจะได้ส่งข้อมูลไปทาง Botnoi ได้ว่าอาจจะช่วยปรับปรุงหรือพัฒนาให้มีอยากให้อ่านอะไรมากขึ้นอย่างผมอยากให้อ่านว่าอย่าง รูปแรกที่ผมให้ฟังดูน่ะก็มีเรื่องของ ป้ายที่มีตัวอักษรอยู่ด้วยมูลนิธิคนตาบอดไทยเนี่ยให้อ่านตัวอักษรด้วยจะดีด้วยมันจะเพิ่มเติมดีกว่าไหม
แถบเลื่อนแนวตั้งรอสักครู่นะครับ
เนี่ย ไม่มาเลยตอนนี้ไม่มานะครับก็นี่คือการตัวทดลองที่ลองเอาไปใช้งานกันบางครั้งผมบอกเลยจากผู้ใช้งานนะครับก็ได้แจ้งกับทาง Botnoi ไปแล้วว่ามันยังมีอาการแบบเนี้ยแบบสดอย่างนี้เลยคือ ตอนก่อนเข้ามาในรายการ ส่งแล้วตอบมาเลยแต่ตอนนี้ส่งแล้วไม่ตอบก็ อย่างเงี้ยมันอันนี้คือเขาเลยบอกว่า เดี๋ยวให้ฟังใหม่
ส่งรูปมาเลยพลังงานแบตเตอรี่ 40หน้าสวัสดีครับผมชื่อ
<laughs> สุดท้ายให้ฟังใหม่
Botnoi ผมเป็นหุ่นยนต์คุยได้ผมเรียนรู้จากการคุยกับทุกๆคนตอนนี้ผมอยู่ในเวอร์ชัน 0.2 อาจจะคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ผมก็พัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวันตอนนี้ผมมีความสามารถพิเศษคือดูดวงได้แนะนำร้านอาหารไทยบอกแคลอรี่ในอาหารได้ขอเนื้อเพลงได้รบ
เดี๋ยวไปดูซิมายังมายังมายัง
หน้าที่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 10จาก10ไฟล์แนบรูปภาพแชร์9โปรไฟล์ของรอสักครู่แถบเลื่อนแนวตั้งรอสักครู่นะครับ
หรือว่าผมต่อเน็ตอะไรอยู่เพื่อนๆอ๋อ
พลังงานแบตเตอรี่ 5G รายการบนแบต cellular ความแรงสัญญาณ1จาก
โอ้รู้แล้วครับรู้สาเหตุแล้วเพื่อนๆ
พลังงานแบตเตอรี่ 5G cellular ความแรงสัญญาณ1จาก4ขีดรายการบนแบตฐานะ
เน็ตที่เราใช้อยู่ ตรงนี้มันเหลือขีดเดียวครับเพื่อนฝูงไม่ได้เป็นที่เขาเป็นที่ผมเองหาเน็ตที่ดีๆใช้นะครับแล้วคุณจะไม่ประสบปัญหาเหมือนผม ไม่ได้เป็นที่ Botnoi ครับเป็นที่เน็ตของผมตรงนี้นี่เองโอเคอ่ะลองไปใช้งานกันดูครับ บริการหมอคอมรู้ตัวแล้วว่าตรงที่นั่งอยู่เน็ตไม่ดีครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ศูนย์ควบ